แบบฝึกหัดบทที่ 3 เรื่องการนำเสนอข้อมูลนะคะ แบบฝึกหัด 3.1 หน้า 94 ข้อที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนเติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิ จากรูปนะคะเป็นแผนภูมิแสดงจำนวนนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ที่ยืมหนังสือจากห้องสมุดของโรงเรียนในสัปดาห์แรกของภาคเรียนที่ 1 เส้นในแนวนอนนะคะ ระบุชั้นนะคะ มีชั้นป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 และป.6 ส่วนเส้นในแนวตั้งนะคะ แสดงจำนวนนักเรียนหน่วยเป็นคนนะคะ โดยเพิ่มทีละ 5 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ แผนภูมินี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งใด แผนภูมินี้นะคะ แสดงข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ที่ยืมหนังสือจากห้องสมุดของโรงเรียนในสัปดาห์แรกของภาคเรียนที่ 1 นักเรียนเขียนตอบลงในข้อ 1 ค่ะ นักเรียนเขียนตอบนะคะเป็นจำนวนนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ที่ยืมหนังสือจากห้องสมุดโรงเรียนในสัปดาห์แรกของภาคเรียนที่ 1 ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ให้นักเรียนเรียงลำดับชั้นตามจำนวนนักเรียนที่ยืมหนังสือจากมากไปน้อยนะคะ เรามาดูจำนวนของนักเรียนที่ยืมหนังสือแต่ละชั้นก่อนนะคะ นักเรียนชั้นป.1 นะคะ มีทั้งหมด 5 คนนะคะ นักเรียนชั้นป.2 นะคะ ความสูงของแท่งนะคะ ตรงกับขีดนี้นะคะ นับต่อไปนะคะ จาก 5 เป็น 6 7 และ 8 นะคะ ป.2 มี 8 คน ต่อไปป.3 นะคะ มีทั้งหมด 11 คนนะคะ ความสูงของแท่งนะคะ เลยเลข 10 มา 1 ช่อง ได้เป็น 11 นะคะป.4 ค่ะ ความสูงของแท่งนะคะ เลย 10 มาอีก 3 ช่อง ได้เป็น 13 นะคะป.5 ค่ะ มีทั้งหมด 10 คน ต่อไปป.6 นะคะ ความสูงของแท่งนะคะ เลย 15 มาอีก 4 ช่อง ได้เป็น 19 นะคะ โจทย์ให้เรียงลำดับชั้นตามจำนวนนักเรียนที่ยืมหนังสือจากมากไปน้อยนะคะ ชั้นที่มีนักเรียนยืมหนังสือมากที่สุดนะคะ มี 19 คนนะคะ ซึ่งก็คือป.6 รองลงมาคือป.4 นะคะ 13 คนป.3 11 คนป.5 10 คนป.2 8 คน และสุดท้ายนะคะคือป.1 5 คน ดังนั้นเราก็จะเรียงได้เป็นป.6 ป.4 ป.3 ป.5 ป.2 และป.1 ต่อไปข้อ 3 นะคะ สัปดาห์นี้มีนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ยืมหนังสือทั้งหมดกี่คนนะคะ เราก็จะนำจำนวนทั้งหมดมาบวกกันนะคะ 5 บวก 8 ได้เป็น 13 นะคะ 13 บวก 11 ได้เป็น 24 24 บวก 13 ได้เป็น 37 37 บวก 10 เป็น 47 47 บวก 19 เป็น 66 ดังนั้นสัปดาห์นี้มีนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ยืมหนังสือ 66 คนนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ นักเรียนชั้นป.6 ยืมหนังสือมากกว่านักเรียนชั้นป.1 กี่คนป.6 นะคะ ยืมหนังสือ 19 คนป.1 ยืมหนังสือ 5 คน 19 ลบ 5 ได้เท่ากับ 14 ดังนั้นคำตอบคือ 14 คนนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ สัปดาห์นี้มีนักเรียนยืมหนังสือเฉลี่ยชั้นละกี่คน สัปดาห์นี้นะคะ เราทราบว่ามีนักเรียนยืมหนังสือทั้งหมด 66 คนนะคะ โจทย์ถามว่าสัปดาห์นี้มีนักเรียนยืมหนังสือเฉลี่ยชั้นละกี่คน มีทั้งหมด 6 ชั้นนะคะ ซึ่งก็คือป.1 ถึงป.6 ดังนั้นนะคะ เราก็จะนำ 66 หารด้วย 6 ได้เท่ากับ 11 คำตอบคือ 11 คน